คำว่าไก่ตั้งเป็นยังไงครับ
ไก่ตั้งก็คือเราจะเอาไก่เนี่ยไปตั้งล่อให้ไก่ ป่าเนี่ยออกมาครับแล้วเราถึงจะจับไก่ได้
อ๋อตั้งล่อไก่ป่า
ครับ
อ่า
เป็น ตั้งก็คือเป็นเรื่องของ ว่าทำการตั้งไก่ในอดีตนะครับที่เป็นภูมิปัญญาที่เราเอาเอาไปหาไก่ป่านะครับแล้วก็อันนี้ก็ ตกทอดมาเป็นเรื่องของภูมิปัญญาในการตั้งไก่
โอ้อันนี้ไก่นะครับ
อันนี้ไก่ตั้งครับไก่ตั้งครับ
อันนี้ตัวตัวอันนี้ไก่ตั้งครับ
ไก่ตั้งครับ
จำนายไหม
ของไว้ไทยลือเขาดีแล้วครับเนอะเอาไว้ตัง
จำนายไหม
อ่าตอนนี้เป็นไก่ตังไว้หากินเลงครอบโคครับ
อ๋อ
อ่านี่บักขายเด้อนี่นะ
บอกขายเอาเอาเอาท่านทวินไปตั้งล่อก็ได้นะ
ได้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 
ครับขอบคุณมากครับฝ้ายนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ